สวัสดีค่ะเจ๊เกียว Channel นักเที่ยวตามสัญญานะคะ วันนี้มาถึงกระทรวงพาณิชย์แล้วค่ะ มาขอมาคัดใบหนังสือรับรองของบริษัทนะคะ มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราก็ดำเนินการนะคะ ขอหนังสือรับรองก่อนนะคะ ก็ต้องรอตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงค่ะค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อละเป้าหมายของเราขึ้นรถไฟฟ้า เราก็มาถึงแล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ ขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ ความทันสมัยของสถานีรถไฟฟ้า วันนี้เจ๊เกียวก็เก็บรายละเอียดมาให้ครบทุกขั้นตอนเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็กำลังขึ้นนะคะขึ้นไปเพื่อจะไปดูว่า จุดหมายปลายทางเนี่ยมันเป็นกี่บาท <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย จริงๆเราต้องเดินต่อไปอีกเข้าสถานีรถไฟฟ้าที่ยังไม่ใช่นะคะอันนี้มันอยู่แค่ตรง เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่จอดรถอะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ประเดี๋ยวเราจะไปถึงเคาน์เตอร์ที่เอ่อจำหน่ายตั๋วกันแล้วนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆลองดูบรรยากาศสิคะ ถ้าหากว่าเราเดินทางด้วยรถเนี่ยคุณคิดว่ากี่โมงถ้าจะไปถึงท่าพระจันทร์โอ้โหดูรถ ใช่ไหมคะ อันนี้สะดวกสุดๆเลยนะคะ เราไปถึงแล้วเราไปสอบถามได้ข้างในเลยนะคะ ถึงทางถึงเคาน์เตอร์แล้ว ทางเข้าก็จะอยู่ด้านตรงนี้เลย นี่นะคะ ทางเข้าที่จะไปซื้อตั๋วแต่ถ้าเพื่อนๆยังสงสัยว่าจะไปลงตรงไหนอะไรได้ยังไงถามได้เลยค่ะที่ห้องที่ห้องเขาจ่ายบัตรโดยสารนะคะ ท่าพระจันทร์นะคะ
ท่าพระจันทร์
ใช่จะต้องลงใกล้ๆที่ไหนเอ่ย
ตรงสถานีสนามชัยอะค่ะผู้โดยสาร
ก็ขึ้นต่ออีกชั้นหนึ่งนะคะนี่ก็เข้าสู่ชั้นที่สามแล้วซึ่งเราจะไปขึ้นรถ โอ้สูงมากมีบันไดเลื่อนทุกชั้นเลยนะคะ ที่เกียจะไปท่าพระจันทร์ใช่ไหมก็จะต้องไปหลายต่อหน่อยเพราะว่ามันจะต้องไปต่อรถไงคะสายสีม่วงนี้เราก็จะขึ้นรถนะคะแล้วก็ไปลงเตาปูนแล้วก็จะต่อรถไปทอดหนึ่งซึ่งไปลง ไปลงสนามไทยอะค่ะ ค่าค่ารถนะคะ บอกได้เลยห้าสิบสี่บาทเจ๊เกียวใช้เป๋าตังด้วย <laughs> ใช้เงินลุง <laughs> นั่งรถโอ้โหแหมชีวิตนี้มีความสุขลุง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  ลุงแจกเงินแบบทันสมัยมาก <laughs> ขอบคุณนะคะคุณลุง เดี๋ยวเจ๊เกียวจะไปรอเข้าคิวแล้วนะคะ นะคะบรรยากาศโอ้โห นี่ไม่น้อยหน้าต่างประเทศเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยเหมือนหมดทุกอย่างเลย หนำซ้ำนะคะโอโถงกว่าที่ซ้ำไป ที่ต่างประเทศไม่ใช่ขนาดนี้นะคะที่ต่างประเทศนี่มันจะแออัดแล้วก็เขาใช้พื้นที่น้อยมากเลยอะ แต่ของเรามันโอโถงจริงๆเลยอะค่ะ จากประสบการณ์ที่เจ๊เกียวเคยไปต่างประเทศมานะคะ นี่ฮะศูนย์ราชการที่เจ๊เกียวเพิ่งออกมา แล้วตอนนี้ก็มารอรถละ ถึงจุดนี่เห็นไหมเข้าคิวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรถมาเราก็ได้ขึ้นรถละ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศในรถกัน ว้าว ตามสัญญานะคะเจ๊เกียวบอกว่าจะมาทำคลิปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนี่ยถึงความโอโถงและทันสมัยเห็นไหมคะ เจ๊เกียวกำลังรอรถไฟฟ้านะคะเพื่อจะไปท่าพระจันทร์แต่ก็ต้องต่อหลายทอดนะคะเราก็ขึ้นรถตรงนี้นะคะไปลงที่เตาปูนแล้วก็ไปต่อต่อรถเพื่อไปสนามชัยคือเป้าหมาย เพราะลงท่าพระจันทร์เนี่ยยังไม่มีที่ลงใช่ไหมเราก็ไปอีกนิดนึงมันก็จะเลยเอ่อวันก่อนเนี่ยเจ๊เกียวไปลงสามยอดใช่ไหมคะแต่ว่าสถานีนี้ก็จะเลยสามยอดไปอะค่ะ เพราะเราจะไปท่าพระจันทร์เนาะ วันนี้ก็เลยแบบพาเพื่อนๆนะคะมาชมบรรยากาศ รถไฟฟ้ากันบ้าง <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศนะคะนะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะ คงจะชอบในบรรยากาศนี้นะคะเดี๋ยวรถมาแล้วเจ๊เกียวขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะรถที่เราจะขึ้นนะคะตามเจ๊เกียวไปเลยนะคะเจ๊เกียวจะพาขึ้นรถไฟฟ้านะคะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
อืมที่นั่ง ลำบากหน่อยนะคะเดินไปเดินก็เป็นไรเราก็เห็นบรรยากาศ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่เราก็จะไปต่อรถ เราก็จะมาขึ้นรถต่อไป เป้าหมายของเรา ไปคลองบางไผ่ไป เอ๊ะอันนี้ที่ไปนี่หรือเปล่าคะไป
ไปบางหว้า
ที่นั่งรถต่อใช่ไหมคะ ใช่ไหมที่เราต้องต่อตรงนี้ใช่ไหมคะรถเออถูกต้องแล้วไม่เห็นเขาลงไปออกเขาลงสถานีที่ถึงใช่ไหม
ไปบาง
แต่ของเราต้องไปต่อ
ไปบางหว้าไปท่าพระ
ไปแถวนู่นนะคะแถวท่าพระจันทร์ท่าอะไรพวกเนี้ยอ๋อโอเคเลยเฮ้ยขอบคุณมากเห็นไหมล่ะคะว่าทางมันอยู่ที่ปากจริงๆถ้าเราไม่รู้เราก็ถามผู้รู้ได้นะคะคนไทยมีน้ำใจออกเห็นไหมคะในที่สุดเราก็ต้องมาต่อรถตรงนี้ไงคะแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันนะคะ ถึงเป้าหมายแล้วค่ะคุณดูสถานีรถสิคะเห็นไหมคะ เห็น background ไหมโอ้ คุณบอกได้เลยไม่ด้อย ไม่ต้องอายเลยต่างชาติเห็นไหมคะเข้ามาแล้วอลังการมาก โอ้ยหรูหรามากเลยอ่ะเจ๊เกียวกำลังจะไปที่ทางออกแล้วนะคะซึ่งจะอยู่ด้านนี้เนี่ยเจ๊เกียวก็จะออกจากสถานีเดี๋ยวบอกตรงเลยมาแล้วก็ไม่อยากออกเลยอยากจะอยู่มันในนี้โอ้ยเย็นมาก นะคะเดี๋ยวเจ๊เกียวก็จะไปแล้วค่ะไปถึงเป้าหมายนะคะแล้วเย็นนี้เราเจอกันนะคะเจ๊เกียวจะไลฟ์สดนะคะแต่ก่อนไลฟ์สดเนี่ยเจ๊เกียวจะอัดคลิปอันนี้ไม่ทราบว่า เอ่อมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเจ๊เกียวอาจจะแบ่งเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองนะคะแล้วขากลับเนี่ยเจ๊เกียวจะพานั่งเรือด่วนเจ้าพระยากลับกันค่ะ โอเคนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะท่าเรือด่วน ก็บอกบริการข้ามฟากแต่ไม่รู้ว่ามี เรือด่วนเจ้าพระยาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องสอบถามก็ดูค่ะอ๋อมีจริงๆด้วยนี่ไงคะ นี่ไงเราจะข้ามเรือกันนะคะ เราจะต้องข้ามฟากนะคะแล้วก็เพื่อไปขึ้นเรือ เรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็ไปจังหวัดนนท์ค่ะ เพราะว่าท่าพระจันทร์นี่เราก็ต้องข้ามฟากไปตรงนู้นเพราะมันมีท่าเรือจริงอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เร็วตรงไงฮะ ก็ หลายขั้นตอนนะแต่ก็พยายามเก็บภาพนะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่เป็นครับแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ที่ที่เจ๊เกียวยืนอยู่นี่คือท่าพระจันทร์นะคะนี่ไงคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นเรือข้ามฟากก่อนนะ ดูบรรยากาศกันนะคะนี่เห็นไหมคะ ได้ขึ้นเรือแล้ว ที่จังหวัดนนท์ท่าน้ำนนท์ค่ะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะลงนะคะ
Please mind the gap between the and the train.
นะคะ เจ๊เกียวทำตามสัญญาแล้วนะคะวันนี้เราล่องเรือกันนะคะ เพื่อนว่าเจ๊เกียวนั่งฝั่งขวาไงฮะก็เลยไม่ได้ชมบรรยากาศข้างทางข้างตลิ่งนะคะก็ได้ดูบรรยากาศนะคะสวยงามมากเลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจ๊เกียวจะพามาอีกนะคะ ถึงแล้วค่ะท่าน้ำจังหวัดนนท์เห็นหอนาฬิกาไหมคะ นี่แหละค่ะเป้าหมายสุดท้ายถึงแล้วนะคะ ถึงท่าน้ำจังหวัดนนท์แล้วเจ๊เกียวจะต่อรถไปปากเกร็ดค่ะเหมือนเรื่อง เป็นอันว่าคลิปนี้นะคะเราล่องเรือมาเนี่ยนะคะตามสัญญาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจากเจ๊เกียวชาแนลรักเที่ยวค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศ ความตกใจอันนี้ท่าน้ำอยู่ข้างสุดท้าย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย